เอาพระท่านเหมือนยุติแม่ โอ้ยเอาถือไอ้ไอ้แม่นี่ ไม่ได้เหมือนพระท่านได้เหมือนพระท่านได้เหมือน
เอา ย่างเสียสิฮอดบ้านบ้านก็เบิดได้นี่
โอ้ยสั่งคนไปเปลี่ยนสีเท่าเนี่ยเนาะ คือสีเบิดดีเบิดเสียงแต่ละมือเนี่ยเนาะ ไปอีกไปอีกลาไปอีก
เอา
เอา
แรกๆมันก็สุกกูบัดหลังๆมันก็เขียวจังซี่
บอกเอาล่ะไปบ่มซะก่อน
โอ้ย เอาละ
เอาไปทำไมไปเปลี่ยนสูตรทำไมละ
ยืนทัดแตกยังบานนี่
ยังอยู่ในเฮ็ดนาที่มีโป๊ะใส่อยู่
เอา
โอ้ย
คือว่างเปล่า
โป๊ะบางเปาจะไหน
อ่านให้เพิ่นฟังคุณลูก
ขอบคุณเด้อนะครับผมขออวยพรให้นกพงศกรและคณะหมอลำเสียงวิหคมีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป บินสูงทะยานฟ้า ตกลงมาเป็นหมาขี้เฮียน
เอา
บินสูงทะยานฟ้ามีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับมีพลังกายพลังใจนะครับสั่งสรรค์ผลงานคุณภาพเพื่อแฟนๆต่อไปนานๆนะครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับ
อันเที่ยหน้าอย่าเขียนภาษาอังกฤษมาเด้อแม่ เพราะหน้าคอยปึก
เอาหันมึงบอกปืนมึงอ่านกูฟังดู
Happy birthday to you
เออ
นี่ล่ะเบิดภาษาอังกฤษไปอ่านเป็นด้านเดียวนี่ล่ะ
เออ ไอ้กับเปลือกอยู่แต่ว่ามึงปึกยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาออกไป
ค่ะ
โอ้ยเอาอีกจากผลงานเพลงหนึ่งครับพี่น้องจังหวัดกันต่อครับมอบพิเศษให้กับแฟนคลับนกพงศกรสุขุมสุคนนะครับผลงานเพลงนี้ หลอกยากยาก
เพลงหยัง
ของน้องแม่นแล้วก็ของน้องเบิ้ล ขอบคุณครับโอ้ยจะเป็นทรมานกันหรอ มากหลายกับเวทีสูงนี่ ขอบคุณครับ สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตาจะรินฝนจะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยหลอกเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังทนเศร้า กล้าบอกว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับไอ้สาให้คนข้างหน้าเขาเป็นคนควร ไปโลดเดือลาว่าต้องห่วง ไปอย่างควรกับคนที่เสียทาง มาส่งเจ้าไว้สำเนียลา ปลายฟ้า ให้เขาพายาง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางให้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่เป็นอายสิพา น้องยา ขอบคุณที่ฮักนกพงศกรนะครับผม ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ แต่ว่าสิรับเมื่อไรหมดเลยเนี่ย มาส่งเจ้าไว้สำเนียงลา ลายฟ้า ให้เขา หา ยา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่เป็นอายสิพาน้องยาง มาส่งเจ้าไว้ได้ครึ่งทางโชคดีเด้อนาสมหวังที่ปลายฟ้า ขอเสียงแน่ ขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆเนี่ย ขอเงินแน่ โอ้ย คือ ปีนี้เฮ็ดอันผาป้านะครับบูซ่าซอฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ยกซอฟ้าน้ำกันนะครับสั่งวัดสั่งว่าสั่งบุญสั่งกุศล ปีนาเกษตรผาป้าอีกเด้อกัน สร้างบ้านนกพงศกรอย่างสัน โอ้เอาหยอกพี่น้องซื่อๆนะครับผม ผู้ใดแห่ทอใดกระติดน้ำบานหน้าต่างรถแม่หยังแม่หยังติดน้ำแผ่นกระเบียงเป็นสัน โอ้พ่อในหัวซื่อๆนี่ล่ะนะครับผมปีนี้นะครับแม่หอยบอกว่าอยากเฮ็ดบุญเน่นกพงศกรภาพแม่เฮ็ดบุญแน่นะครับวันเกิดก็เลยถือโอกาสนะครับผมพาพี่น้องมาหัวบุญความกุศลปกติแล้วมื้อนี้จะเป็นทีมงานของพี่ๆลำมนูนนะครับแต่ว่าไอ้ไส้บอกว่าถ้าน้องนกอยากทำบุญ เดี๋ยวปีนี้พี่ ขอยังไม่มาวันเกิดแต่ว่าสิมาขึ้นบันใหม่นะครับเพราะว่าวันที่10 11 12นี่แหละเพิ่นก็เล่นอยู่งานถุงสีเมืองพี่น้องก็ไปติดตามเพิ่นใดกับทีมงานลำมนูนนะครับน้องเนทพออำนาจก็อยากมานะครับแต่ว่าไปเสริมดังไม่ก็เลยมาพัฒนานาบวมพัฒนยูบนะครับผม นั่นแหละครับเอาช่วงนี้ฟังล่ำกันต่อกันแล้วกันครับฉันพอกับน้องอาอายครับอาจารย์ลงสูงกันแล้วกันครับ มีผู้ใดคิดว่าสิ่งยางพระนาหารอีกไหมครับ มาบ้านแล้วบักลาน้อยหลวงพ่อสกอดมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปบ้าน มาเอาแนวขี่ข้านไปไว้ถนนเวน มื่อนี้ทีมงานเสียงวิหคอลังการโชว์สัญญากับหัวหน้าเด้อ จะไม่มีใครเมา จะไม่มีใครร้อง มืออื่นเขาต้องเห็นงานใดเด้อล่ะเด้อ